คือแบบมันคิดสั้นเกินไปอ่ะอารมณ์ชั่ววูบแน่เลยอ่ะแล้วไม่คิดว่าไม่ได้มีปืนนะบัส
ตอนนั้นที่เขียนไปในกระดาษนี่คือเราเขียนเอง ทำไมถึงเขียนประโยคแบบนั้นไป
ผมมีความรอ ผมครับ
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ เหนื่อยละ
ยังไม่สะดวกจริงๆก็อยากจะให้เขาคุยนะแต่ว่า อยากอยากจะคุยอะไรไหม นี่ก็เป็นทางผู้จัดการของของทาง
ไปนิดเดียวต้นเอาเงินไปทำอะไร
มีอาวุธไหมคะ เขาเหมือนล้วงกระเป๋าตลอดอะค่ะ
เขาเบื้องต้นเขารับสารภาพ ทำการขยายผลเพิ่มเติมนะครับรายละเอียดต่างๆ จะแจ้งกับ ตอนนี้ของที่ปรากฏเนี่ยปรากฏตามตาม หลักฐาน